ขับดีป่าลูมีความก็ตรงนี้เด้อน้อง
บางแห้งเอาไหมหนึ่งสองสาม
ขับดีป่าลูมีความก็ตรงนี้เด้อพี่น้อง
จังสัน สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี เด้อ มื้อนี้เฮาก็อยู่อยู่ไสนิว
ดู
อยู่ไส อยู่ที่อันนั้นเนาะพี่น้องอยู่สวนเดียว <laughs> อยู่หมองนี้พี่น้อง
จะจากจากซีนนะ
อ่าอยู่หมองอันนี้เนาะพี่น้อง
จะจากจากซีนนะ
อยู่หมองสวนอันนี้เนาะสวนอิหยังแหละเขาเจ้าเอิ้นอยู่หมองพระเจ้าตากสินที่ ปีใหม่มาไหว้กับอ่าครูจอยน้องนิวเอื้อยก้อยน้องฟ้าแล้วก็น้องนิวบางมื้อก่อนเนาะพี่น้อง
อืม
ปีใหม่มามื้อนี้ก็น้องนิวมาสองคนเนาะพี่น้องเขาเจ้าคือบ่เปิดไฟวะ เขาเจ้าบ่เปิดไฟเนาะ
ปวดน้ำ
ลงนั่งลุ่มพี่น้องนั่งเทิงมันก็แดดร้ายบางคะนิวนะ
ไปสิเนาะอันก็
คันสุว่าปีใหม่นั่งเทิงมันก็แดดพี่น้องเลยลงนั่งลุ่ม
นะ
ย่างมาเล่นเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่ห้องปีใหม่กะบ่ได้เฮ็ดหยังหั้นนะอยู่ห้องก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็เลย ย่างมาเล่นแหล่เทนิวลงมานั่งลุ่มซะ
เล่นเล่นสองโมงนะเล่นสองโมงนะ
ลงมานั่งลุ่มซะนิวมันแหลดอยู่เทิง
เล่นสอง
ส่งมือนิวขาดปิดไว้เด้อมันสิเห็น นั่งดีๆ มื้อนี้มากับอ่าน้องนิวสองคนเนาะพี่น้อง
อีแม่อีแม่อยู่คนเดียวอีแม่
ย่างมาเนาะ
อีแม่อยู่คนเดียวทุ่มหนึ่งเขาจะเมื่อ
ทุ่มหนึ่งหัวจักสิเมื่อ
เออ
โธ่
โธ่
พอดีมือย่างก็ไกลเติบเด้อเพื่อสิฮอดห้องหั้นเด้อ
ว่า สองทุ่ม
มื้อนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้ปีใหม่มานั่งนั่งเล่นเนาะนั่งเล่นอยู่ห้องก็บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องก็ได้ออกมาหาหยังเล่น มาหาซื้อแนวกินกินบ่มีเวียกพี่น้องซื้อไข่บางอย่างนี่ไข่ไข่ปิ้งมาสามหน่วย
โมมีเบียร์ สามหน่วย
สามหน่วยให้เงินใบร้อยหนึ่งเพิ่นทอนมาให้เท่าไหร่วะเจ็ดสิบห้าบาท เจ็ดสิบห้าบาทก็แสดงว่าไข่สามหน่วยเศร้าห้าบาทเนาะพี่น้อง ไข่ปิ้งสามหน่วยเศร้าห้าบาท
เอาลงลุ่มคุณอีพี่เอาลงลุ่มพี่ ไปพี่
ถึงหน่วยเท่าไหร่ปะแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามเศร้าสี่โอ้ถึงหน่วยละประมาณ แปดบาทนิดๆพี่น้องไข่ไข่ปิ้งเนาะแซ่บอยู่พี่น้อง รสชาติก็สิออกมันๆอ่า
ว่าไข่ไข่ปรุงหันแซ่บกลัวไข่นี่บ่แซ่บแซ่บบ่ได้
<laughs> แซ่บอยู่เนาะเนี่ยแต่ว่าบ่แซ่บเท่าไข่ปรุงเนาะ
ไข่ปรุง
ไข่ปรุงแซ่บกว่าพี่น้อง
ไข่ปรุง น้ำมันฟู
มันก็แซ่บซ้ำไข่ปิ้งนั่นแหละพี่น้องแซ่บบ่แซ่บก็ซ้ำไข่ปิ้งนั่นแหละ
มันจะคนออกกำลังกาย
แม่นพี่น้อง
มันจะขา
มื้อนี้มื้อนี้ขย้อนว่าปีใหม่บ่ได้ขี่รถมาเนาะปีใหม่ย่างมายังได้ยินเสียงรถเนาะพี่น้องปีใหม่ได้ยินเสียงรถได้ได้กิน
อยู่อยู่ข้าง อยู่ข้างหนทาง
อืม
ข้างทางมันก็เหม็นค่ะปะ
ขย้อนว่าแบบว่าบ่ได้ขี่รถมาพี่น้องย่างมาได้กินรถได้ ไล่สูดอากาศแบบว่าควันรถก็ยังเมาเลยพี่น้องขย้อนปีใหม่สิแบบว่า สิสิขี่รถเนาะขย้อนแบบเบิ่งรถผ่านซื่อๆยังเมาเนาะพี่น้องยังวินหัว แล้วก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์เนาะคอมเมนต์ว่าปีใหม่ เออเวลาถ่ายคลิปเบาซับไปซับมาเนาะพี่น้อง <laughs> ก็แม่นอันนี้หั่นแหละพี่น้องเวลาปีใหม่ถ่ายคลิปปีใหม่สิเบาซับไปซับมาบางที่อาจสิแบบว่า มันอาจสิเปลี่ยนสถานที่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเปลี่ยนสถานที่มันบ่คือบ้านเฮาอะนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องสาเหตุหลักๆที่เฮ็ดให้ปีใหม่เบาบางคลิปหาเบาซับไปซับมาก็ย้อนว่า
นอนก็
เวลาปีใหม่ไล่กินได้กินควันรถได้ได้ได้ยินเสียงแบบว่าโลดหั้นนะมันเฮ็ดให้ปีใหม่วินหัวแล้วก็เมา แล้วก็เมาแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือบางที่หาปีใหม่กินยาแก้เมารถเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปีใหม่หากินยาแก้เมารถแล้วก็มันสิเฮ็ดให้แบบว่ามันมึนนะมันเฮ็ดให้ง่วงนอนมันเฮ็ดให้มึนหัวปีใหม่ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นยากล่อมประสาทบ่มันเฮ็ดให้มึนๆเฮ็ดให้เฮาอยากนอนเนาะพี่น้องยาแก้เมารถค่ะ ช่วงที่ปีใหม่ไปเล่นไปเที่ยวเวลาขี่รถหาปีใหม่กินยาแก้เมารถตลอดเนาะพี่น้องมันเฮ็ดให้สมองปีใหม่มันมึนมันอิหยังมันเฮ็ดให้คิดอิหยังก็บอกพี่น้องเวลาถ่ายคลิปก็เบามั่วเบาซั่วไปเลยเพราะอยากว่า แบบว่าเบาซับไปซับมาอะไรเนาะพี่น้อง <laughs> ก็สิประมาณนี้เด้อเวลาปีใหม่เบาซับไปซับมาอย่าถือสากันเด้อพ่อพี่น้องแบบว่า บางที่มันอันนั้นนะมันได้กินควันรถมันอันนี้มันก็มึนอะไรพี่น้องก็สิประมาณนี้อันแหละ บรรยากาศ <laughs> มากันน้องนิวสองคนพี่น้องน้องนิวนอนปีใหม่นั่งอยู่ลุ่มนั่งอยู่เทิงมันแหลดหลายถ้าตะเวนมันลงต่ำๆก่อนจะสินั่งเทิง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องอีกอย่างหนึ่งก็คือ มี เอฟ ซี บอกว่าปีใหม่พาแต่มาไทยปีใหม่บ่ค่อยเลยตอบคอมเมนต์เนาะพี่น้องกับแม่นอันดีได้พี่น้องปีใหม่มาไทยก็ บ่ได้ค่อยตอบคอมเมนต์กับแม่นอันนี้เพราะว่า
อยู่ลาวอยู่ลาวฮะเออตอนจนจน จนเออจนทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่ม
จักเป็นบ่าวอีหยัง ที่ปีใหม่มาไทยบ่ได้ค่อยตอบคอมเมนต์ก็ย้อนว่า มันอันนี้นะพี่น้องมันแบบบรรยากาศมันบ่คือกันกับบ้านเฮามันเฮ็ดให้คือจังแบบว่า บอกบ่ถูกพี่น้องมันบ่ค่อยมีเหือมีแฮงจักเป็นจังได เวลาปีใหม่ออกมาข้างนอกหน่อยหนึงได้กินได้กินควันรถหน่อยหนึงก็เมื่อยแบบว่าบ่มีแฮงซ้ำทั้งๆที่แบบว่ามาอยู่นี่บ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเวียกอยู่แต่ห้องนะบ่ได้เฮ็ดงานนะ ก็ยังเมื่อย <laughs> บ่ได้เฮ็ดอิหยังก็ยังเมื่อยได้กินรถก็เมื่อยเจ็บหัวแหละ นี่แหละพี่น้องแล้วก็บรรยากาศรอบๆมันก็บ่คือบรรยากาศคือบ้านเฮาเนาะพี่น้องมันบ่เงียบมันบ่ค่อยสงบหั้นนะ บางเทื่อก็เฮ็ดให้บ่มีสมาธิในการตอบเมนต์ปานใดเนาะพี่น้องบางเทื่อปีใหม่อาจสิแบบว่า มาอยู่นี่ก็เลยเฮ็ดให้ปีใหม่แบบว่าตอบบ่ได้ตอบเมนต์หลายคืออยู่บ้านเนาะพี่น้องแต่จริงๆค่ะปีใหม่เป็นคนที่มักตอบเมนต์ได้ตอนอยู่บ้านค่ะปีใหม่มักตอบเมนต์มักอ่านคอมเมนต์มักมากมานี่มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าบรรยากาศมันบ่ค่อยคืออยู่บ้านนั่นแหละพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าบางเทื่ออาจสิตอบเมนต์ช้าบางคลิปก็บ่ได้ตอบเนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้เด้อแต่ว่าปีใหม่ก็สิพยายามตอบเมนต์อ่านเมนต์นั่นล่ะพี่น้องต่อไปเนาะพอ เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์ว่าเออปีใหม่บ่ตอบเมนต์นะก็แม่นความเพิ่นเนาะพี่น้องบ่ค่อยได้ตอบเมนต์ช่วงนี้ม่วนบ่นิว
อืม
นิวนิวอันนี้เพิ่นเปิดน้ำในนิวตอนตอนมาตอนปีใหม่เขามาทำอีทเนาะพี่น้องแบบว่าปีใหม่ <laughs> ปีใหม่บ่เห็นเพิ่นเปิดน้ำคิดว่าเพิ่นบ่ทันได้เปิดไฟบัดนี้ตอนเริ่มมาแรงๆมาเพิ่นเปิดแล้วนิวไปเอ้ยไปถ่ายรูปให้ปะหาถ่ายรูปเล่นปะสองคนเฮาปะ
เอาทำ
มากับน้องนิวสองคนเนาะพี่น้องเบื้องนี้ทางนี้เพิ่นบ่ทันได้เปิดเนาะพี่น้องทางนี้เพิ่นบ่ทันได้เปิดมื้อที่ปีใหม่มาหม่องนี้เพิ่นเปิดหม่องนี้งามงามพี่น้องงามงามเริ่มแรงๆคนก็เริ่มมาวิ่งหลายแล้วพี่น้องยามแรงๆก็คนก็เริ่มมาหลายนี่มาไหว้เนาะพี่น้องพระเจ้าตากสินไหว้ขอพรก็ได้ไปนิวเดี๋ยวเอ้ยสิพาไปเบื้องนะนี่แหละพี่น้องมันมันอยู่ในเมืองกรุงเนาะมันอยู่ในกรุงเทพมันอยู่ในเมืองมันรถหลายจังซี่แหละพี่น้องมันเฮ็ดให้ได้ได้ยินเสียงรถหลายมันก็เฮ็ดให้มันบ่มีสมาธิเลยมันเฮ็ดให้อันนี้ได้ยินออกเสียงรถบึนบึนบึนมันเฮ็ดให้มันบ่ค่อยอยากสงบปานใดเนาะพี่น้อง
ไปที่
อิหยังไปถ่ายรูปอยู่พู้นหม้องเพิ่นเปิดไปมองมองเพิ่นเปิดน้ำพู้นนิวทางหน้าพู้นป๊าดดอกไม้งามอันนี้นิวมาพี่มากับน้องนิวเนาะพี่น้องสองคนมาพี่ถ่ายรูปหม้องนี้พี่พี่มองนี้เพิ่นเปิดละมาพี่มาพี่เออป๊าดน้ำพุนี่เว้ยเออมีหลอดไฟน้ำหามีหอดโตต่อเฮ้ยต่อมาแต่ไสเด้ป๊าดนิวเพิ่นเปิดข้างนี้นิว
ฮะ
เพิ่นเปิดข้างนี้พุ่นพุ่นพุ่น
ฮะ
อ้างามงามอันนี้พี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ย
บรรยากาศเนาะยามแลงๆป๊าด งามแห้งเลยนิว ไป ไปมาพี่มาพี่ เอองามอันนี้ ไปยืนเก๊กไปเลยจะถ่ายรูปให้นี่เลยถ่ายวิดีโอนำถ่ายรูปนำ นิ้วย่างไปอีกย่างไปยืนอยู่หม่องกลาง เออนั่นละนั่นละ เก๊กรอเก๊กรอหนึ่งสองสามโอเค บายได้ เบิ่งไงสิบายป๊าดงามมันดีหนังผูกนี่เนาะ มันบ่สอดหรอกนะ บ่ละอูด น้ำพุนี่นิวงาม มาเบิ่งน้ำพุนี่งาม ป้าดพี่น้อง เทื่อนี่เป็นเทื่อที่สองเนาะที่ปีใหม่มาเนาะพี่น้อง เทื่อที่สองบรรยากาศยามแลงๆเข้ามายามแลงๆมันจังบ่แลดเนาะพี่น้อง
สวัสดีครับขอโทษที่ท่านใจ
อ่ามายามแลงๆมันบ่แลดเนาะพี่น้องถ้าเฮามายามเพลบ่เลยมีไผมาแต่มันแหลดแดดแหลด ป๊าดลำพูงามอันนี้ ตอนนี้น้ำอันนี้ก็งามเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีก นี่ก็งามเป็นงามเนาะ มันบ่ดูดอก ยามแรงๆคนลังมาลังมาเนาะพี่น้อง มาย่างเลาะเบิ่งเลาะเล่นยามแลง ถ่ายรูป ถ่ายรูปนำถ่ายคลิปนำเนาะพี่น้อง ทะเลแนวต้นดอกไม้อันนี้อยู่เพื่อนเฮามีแหละ ต้นดอกไม้อันนี้อยู่เพื่อนปีใหม่ก็มีเนาะพี่น้อง เขาจะเอามาปลูกอยู่นี่ บ้านปีใหม่เจ้าเพิ่นเอิ้นต้นดอกอีหยังเนาะนี่แต่ว่าอยู่เพื่อนปีใหม่ก็ปลูก หลายๆ
ไม่
เดี๋ยวมาถ่ายรูปกับไก่นิว
ไป
ไก่บางอย่างนี่ไก่ทองมันนี่ไก่เงิน
ไปนู่น
เอาถ่ายรูปหนึ่งสองสาม โอเค ถ่ายรูปนำถ่ายคลิปนำเนาะพี่น้อง
ไปนะ
บรรยากาศดีสดชื่นจังเลย เดี๋ยวเขาจะเขาจะเปิดเบิร์ดแหละย่ำคำเขาจะเปิดเบิร์ดข้างนั้นก็เปิดจนเบิร์ดล่ะข้างนั้นข้างนั้นก็เปิดแหละน้ำพุเห็นบ่นิวไปยืนอยู่หน่ะเบิ้งนิวเป็นฝนตกหรอนะฮะไปไปไว้แล่นเข้าไปโลดมองนั่นมองนั่น
ฮะ
ยับไปอีกเอออยู่หันแหละอยู่หันแหละเอาเด้อไงจะถ่ายรูปให้เด้อหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามถ่ายรูปน้ำถ่ายคลิปน้ำโอเคอย่าพาอย่าพาเอาเอามุมนี้จะงามแนวนิ้วหันหน้ามาแนวหนึ่งสองสามเปียกเปียกแล้วเปียกแล้วไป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 เบิ่งน้ำพุหน่อยไปตอนนี้ก็เริ่มตะเวนตกผู้แล้วพี่น้องเริ่มมืดแล้วเขาจะก็เริ่มเปิดไพ่ล่ะเปิดไพ่ตามถนนและตอนนี้ก็สิไลไลกลับแล้วพี่น้องสิไลกลับห้องแล้วเดี๋ยวย่างกลับห้องกันเลยพี่น้องแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นมืออื่นต่อมาพี่น้องมือบ้านนี่มาก็น้องนิวท่านได้ปิดคลิปเนาะสิมาให้น้องนิวปิดคลิปแล้วก็สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้
จบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อพี่น้อง
จบเพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเอาไว้
อะไร
เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย